คุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราอยู่กับบริษัทไทยคาเนตะมาถึง สาม ช่วง คุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ เชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าทุกคนมองว่าไทยคาเนตะนั้นเป็นองค์กรที่มุ่งมั่นในเรื่องคุณภาพและการพัฒนาอย่างแท้จริง และสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับ ที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีและเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการท่านอื่นๆได้ต่อไป
สุดท้ายแล้วเป้าหมายเราเองเนี่ยมันคือไม่ใช่แค่การขายนะแต่เป้าหมายเราคือให้ลูกค้าพึงพอใจ
ค่ะ
อ่าคือการขายเป็นแค่ by product ที่เกิดจากกระบวนการที่เรา
อือฮึ
ขายแต่ถ้าเกิดลูกค้าพึงพอใจเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยการขายเออที่อัตโนมัติ
และมีคำหนึ่งครับที่คุณสุวรรณชัยเล่าให้พวกเราฟัง นั่นเป็นเรื่องราวจากรางวัลหนึ่งที่ทางบริษัทได้รับจากการบริหารงานด้วยธรรมาภิบาล กับรางวัลธรรมาภิบาลดีเด่นด้านพนักงานแห่งปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่ได้รับจากสถาบันป่วยอึ้งภากร เขาบอกกับเราว่า ภูมิใจมากที่ได้ฟังคณะกรรมการท่านหนึ่งบอกว่า ไปเยี่ยมโรงงานมาหลายแห่งแล้ว ไม่เคยเจอโรงงานที่ไหนที่ไม่มีรั้ว ไทยคาเนตะแม้จะเป็นโรงงานที่ไม่มีรั้ว แต่ก็มีความมั่นคงและแข็งแรง เหมือนมีพนักงานกับชุมชนที่เป็นรั้วที่แข็งแรงกว่า และนอกจากรางวัลธรรมาภิบาลดีเด่นด้านพนักงานแห่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่ได้รับจากสถาบันป่วยอึ้งภากร ที่คุณสุวรรณชัยบอกว่าเป็นรางวัลของพนักงานที่มาจากการทำดีร่วมกัน ก็ยังมีรางวัลจากสำนักงานอื่น เช่น รางวัลจากสำนักงานนายกรัฐมนตรีเรื่องการจัดการดีเด่นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่ตอกย้ำให้พนักงานยิ่งมั่นใจว่าสิ่งที่คุณสุวรรณชัยคิดและทำเมื่อต้องถูกวัดโดยหน่วยงานกลาง ปรากฏว่าไทยคาเนตะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ดี และสามารถเห็นการพัฒนาของพนักงานในองค์กรได้อย่างชัดเจน และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ผ่านมานั้น บริษัทไทยคาเนตะจำกัด ภายใต้การบริหารงานของคุณสุวรรณชัย โลหะวัฒนกุล ก็ได้เป็นหนึ่งใน เอส เอ็ม อี ผู้ได้รับรางวัลเถ้าแก่ติดดาวปีที่หนึ่ง ที่ได้รับการรับรองจากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม วิทยาลัยการจัดการ มหาวิทยาลัยมหิดล ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน หอการค้าและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยในสาขา ความโดดเด่นด้านการเกื้อกูลสังคมหรือ csr ด้วยคำจำกัดความจากรางวัลที่ว่า csr คือการดำเนินกิจการอย่างมีธรรมาภิบาล และเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคม ซึ่งสิ่งที่ไทยคาเนตะมอบให้แก่สังคมนั้นมีหลายด้าน เช่น มีโรงเรียนในโรงงาน มีการพัฒนาพื้นที่รกร้างเพื่อทำสนามฟุตบอลให้กับชุมชน และตั้งใจดูแลทุกคนเป็นอย่างดี ตั้งแต่ผู้ค้า ลูกค้า พนักงาน และยังรวมถึงชุมชนรอบโรงงาน และยังแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนร่วมอาชีพของไทยคาเนตะ เพื่อต่อยอดไปถึงการพัฒนาประเทศในลำดับต่อไป
เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมคะวันนี้ก็มาที่บริษัทไทยคาเนตะนะคะ นอกจากที่จะได้เรียนรู้เรื่องราวของการบริหารการตลาดนะคะ รวมถึงวิธีการส่งออกแล้วก็การสร้างแบรนด์ของตัวเองในประเทศของบริษัทนี้นะคะ นอกจากนั้นแล้วค่ะ สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดในบริษัทนี้นะคะนั่นคือความเป็นอยู่แบบบริษัทคนไทยจริงๆ นั่นคือความเป็นพี่เป็นน้องกัน การดูแลกันอย่างทั่วถึงนะคะ นอกจากนั้นแล้วค่ะ การให้โอกาสคนก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ รวมถึงการให้โอกาสตัวเองด้วย ถ้าคุณล้มค่ะ อย่าเพิ่งท้อ ถ้าคุณท้อก็อย่าเพิ่งถอยนะคะ ใช้วิธีที่สามารถพัฒนาต่อยอดไปได้แบบที่คุณเสือใช้นะคะ ก็จะสามารถให้บริษัทของคุณเนี่ยอยู่ได้อย่างยั่งยืนค่ะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วถ้าเป็นจากเป็นถ้าเป็นป้าแล้วมองว่าคุณเสือไม่ใช่เจ้านายนะมองเป็นหลานคนหนึ่งอะอยากจะพูดอะไรถึงหลานคนนี้บ้างคะ
บอกน่ารักค่ะ น่ารักสู้เป็นคนที่ดีน่ารักที่สำคัญคือหล่อด้วย
เอ้ย
แล้วก็น่ารักแบบคือจิตใจบางบางที่พี่อาจจะคิดว่า เจ้านายเขาคงไม่ลงมาคุยกับระดับ
อืม
อย่างนี้มั้ง
ค่ะ
นะคะ แต่ที่นี่เจอหน้าก็บอกว่าคุณสวัสดีครับทั้งที่บางทีเราอายเลยอ่ะก็อยากจะบอกว่าขอให้สู้ต่อไปค่ะให้ให้น่ารักแบบนี้ตลอดไป
ค่ะ
แล้วก็ป้าก็จะชวนลูกๆหลานๆน้องๆให้สู้ต่อไป
อือฮึ
เพื่อว่าอนาคตบางคนอาจจะลูกอาจจะเรียนน้อยเออจะได้ดึง